นี่ได้ภูมิมานำกันนะสู
ครับเราก็ตอนนี้ขึ้นรถแวนแล้วนะครับรถตู้
รถแวน
ของ คันแรกออกไปเมื่อสักครู่ครับถ่ายไม่ทันนะครับ
มองไม่เห็นเลยครับ
เอาตอนนี้ออกที่พักรีสอร์ทนะครับ ข้างทางจะมีต้นสักต้นยางพารานะครับ ชาวบ้านก็
กำลังกรีดยาง
ตอนนี้
กำลังกรีดยาง
กำลังกรีดยางนะครับตอนนี้ตี 5:30นะฮะ
กำลังแต่งหน้าไปกรีดยางครับ
<laughs> ตอนนี้คณะทีมงานเราก็กำลังเสริมสวยนะครับ
ไปกรีดเพื่อไปกรีดยางนะครับ
อร่อยทั้งสวย เราก็ มีชีวิต2 4 6 8 2 4 5 5ชีวิตสาวๆนะครับแล้วก็5
เก้าชีวิต
ก็เก้าเด้งครับ
ชีวิตหนุ่มๆนะครับ
ปากกาเด้ง
เอามีใครเป็นใครด้วยเองนะครับมีคุณนายคุณโจ้ครูปาครู
ใครนะภูผาใคร
มด
ใคร
คือภูผา
ใคร
ปฏิภา
โอ้
ย่อย่อแล้วย่อแล้วย่อ
ภูผา
ครูจำชื่ออะไรไม่รู้ครูสกรครูมริวัน กอพุทธาด่าน คุณธรรมกรนะครับ
อะไรนะ
พอแล้วยังไม่
พันกรภาษาดาบคืออะไร
กอพันกอ
อ๋อบทประพันธ์บทประพันธ์ครับภาษาไทยครับสมัยโบราณ เราก็มากับ
โชเฟอร์
โชเฟอร์ชื่ออะไรนะโชเฟอร์
พี่
ชื่ออะไร
รี
ขาวมากับแกต้องทำใจด้วยแกชอบถ่ายวิดีโอ
นี่รีสอร์ทอะไรครับชื่อรีสอร์ทว่า
ช่วยหน่อยดิเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายไหมเห็นแต่ก้นรถ
ตอนนี้เราออกเส้น กาญจนบุรีสังขะนี่อยู่ตรงนี้อำเภอทองผาภูมินะครับ เราจะออกเส้นเมนนะฮะ วิ่งไปทองผาภูมิได้ข่าวประมาณ
ไม่ต้องพูด
70-80 กิโลนะครับเส้นทางคนไปคนมานี่ครั้งแรกนะครับเป็นทริปแรกของผมเลยนะฮะ
ประมาณ
เดินทางไปตอนนี้ประมาณเดี๋ยวดู
ประกาศแก
5 กับ 6 โมง
รอให้มันหลุดดี
ไปเรื่อยๆนะครับ
ไม่ได้บีบเลย
ก็เอาน้ำไว้นั่นนะคะ
ประมาณเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้บีบเลย
เวลาเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่คนเลยเท่าไหร่ครับ
เวลา
อะไร
ไม่ทราบค่ะไม่ได้ถาม
เท่าไหร่คะ ตี 5:35
ตี 5
5:35
ตอนนี้ทางกำลังขึ้นเขาโค้งนะฮะ
5:35 นาทีค่ะ
โอเคไปทางคือผมยังไม่เคยมาครั้งแรก
ไม่เหมือนกันค่ะ
ผมเดาว่าเดาผมรู้สึกเมื่อตอนประมาณที่หนึ่งผมเข้ามาจะ
สองติด
เห็นมีคล้ายๆว่ามีไฟอยู่บนยอดเขาคงจะเป็นทิวเขาที่สูงต่ำดำขาวไม่ใช่ขึ้นลงขึ้นลงนะครับ แล้วก็มี
แม่
ต้นไม้ระหว่างทางผมเดาว่า คงจะเป็นป่าไม้
ความน่าจะเป็นไง
ยางพารามาเช้าเห็น ผ่านออกทางออกมาเห็น แผ่นยางพาราซึ่งเขาตากไว้แล้ว แล้วก็เราก็ มีครับ ประมาณนี้ เป็นป่าไม้อุดมสมบูรณ์ยังไม่ถูกคนทำลายเท่าไหร่นะครับอ่ะเราจะเดินทางต่อไปถึงจุดหมาย
มันมองไม่เห็นนะครับ
ปลายทาง
มันมืด
มืด
ของคลิปของจุดต่อไปนี้คือที่สะพานมอญเราจะไปตักบาตรกันนะครับตักบาตรพระเนาะ
แดงไหม แดง
สะพานมอญประมาณกี่รูปเอ่ยใครทราบบ้าง บวชประมาณกี่มนครับ ประมาณกี่รูป
อะไรไม่โอ้ยเป็นพระธรรมดาที่เขามาตั้งนะคะเขาก็คงเป็นพระอะไรเหมือนแถวหนองคายนะคะแถวอะไรนะ
ไม่ทราบค่ะ
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวเชียงคาน
เชียงคานน่ะที่เขาพระบิณฑบาตนะคะ
เดี๋ยวคล้ายๆเชียงคานนะ พระกินข้าวเหนียวแล้วข้าวเจ้าครับ
พากินทั้งข้าวเหนียวและข้าวเจ้าค่ะ
กิน กินได้หมดครับ พระไม่มีสิทธิ์เลือกครับ
สังขบุรีนี้ก็เป็นอำเภอซึ่งติดกับ
พระมา
เมียนมานะครับ เมียนมา
เมียนมาเมียนมาเมียนมา
สมัยผมเรียนหนังสือนะฮะ
วันนี้ก็มา
เมียนมาแต่ก่อนเขาไม่เรียกประเทศ เมียนมาเขาก็ไม่เรียกประเทศพม่าแต่เขาสมัยผมเรียนหนังสือ
ผมเรียนหนังสือ
ประถมกอไก่กอกาเนี่ยเขียนปอปลาพอพานสลามไม่อีกเขาเรียกประเทศพม่า
ประมาณ
ประมาณ
แต่นี้ผมก็ ปีที่แล้วได้ไป ศึกษาที่อำเภอสิงขอน
เป็นว่าเป็นว่าพระธาตุ
ผมก็ไม่ได้ไปคุยกับชาวพม่านะครับ
นะพูดไป
เขาเรียกตัวเองผมก็ถามว่าเขาเรียกตัวเองว่าอะไรผมพยายามสื่อสารภาษาพม่าภาษาไทยบ้างภาษาอังกฤษบ้างเขาบอกว่าเขาเรียกตัวเองว่าปม่า
ประมา
ปะม่า
ทำไมไม่ลงล่ะ
ตามหนังสือซึ่งปม่า
ประมา
เอ้ยเขียวทำไมไม่ลงอ่ะ
ซึ่งเมื่อตามหนังสือซึ่งเคยเรียนสมัยโบราณจริงๆก็เมียนมาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ใช่เมียนมาก็ปรับตาม
เว้ยมันขอ 300 แล้วมั้งมันมีเงินช่วยเขาเด้อ
ยุคทันการตามโลกเปลี่ยนแปลงเป็นเมียนมาเขาก็เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นก็
โอ้ดูสวย
โอ้ตอนนี้ขึ้นเนินแล้วครับท่านดูโอ้
ระบบสัมพันธ์ด้วย
ๆเอาไปเอาไปถ่ายก่อน
พอจะฝอยมากสวยครับ
มันมองไม่ค่อยเห็น
แล้วก็จะมีอีกมากมายนะครับอีกหลายคลิปนะครับอีกหลายคลิป
ขอบคุณค่ะสวย เออเป็นนกสีขาวแต่
See you later ครับต่อไปคลิปต่อไปครับขอบคุณครับ
โอเค thank you.
ครับ